สวัสดีครับ พี่น้องชาว ช่อง YouTube กับช่อง ช่องบ่าวกุ๋ย Lifestyle channel ครับผม มาเบิ่งการให้อาหารปลาเข็งนะครับมื้อนี้อย่าลืม ติด ฝากช่องบ่าวกุ๋ยนำนะครับพี่ๆน้าๆอาๆน้องๆพ่ออีแม่ทั้งหลายนะครับ ฝากเบิ่งช่อง แล้วกดไลค์กด Subscribe ให้นำแน่เด้อครับให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมมาเบิ่งกันครับการให้หัวอาหารปลา ปลาเข็งครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ สี่เดือนแล้วนะครับ เข้าห้าเดือนนี้นะครับเดือนพฤษภาคมครับผมเอาเบิ่งกันครับ มันสิตัวใหญ่ส่ำใดอ่ามาเบิ่งนะครับ ให้ตักให้เบิ่งครับผม เนาะบ่ได้พอโต โอ้บ่ได้ปลาพี่น้อง อ่าเบิ่งครับ อ่าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อใด สูบปล่อยน้ำเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันอีกนะครับ ว่าตัวใหญ่ส่ำใดอ่าสวัสดีครับอย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจนำด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับ